เสริมภูมิคุ้มกันบำรุงสายตาด้วยผลไม้ชนิดนี้ค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ ในยุคปัจจุบันหลายคนใช้สายตากันมาก ก็พยายามที่จะหาอาหารที่จะบำรุงสายตาแล้วมีอาหารอะไรบ้างคะ นอกจากนี้ถ้าเสริมภูมิคุ้มกันเราด้วยจะดีมาก วันนี้พี่ปลาจะมาแนะนำในอาหารที่สามารถเสริมภูมิคุ้มกันและบำรุงสายตาเราได้ มาฟังพร้อมกับพี่ปลาเลยค่ะว่าคืออะไร มาดูกันเลยนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกว่าอ่ามะเขือเทศราชินี เลยที่หนึ่งที่เราเรียกว่ามะเขือเทศเชอรี่ค่ะ cherry tomato ผลไม้ที่หน้าตาน่ารักที่ใครๆก็ได้รู้จักประโยชน์แล้วก็ต้องบอกหืมมันสุดยอดเลยค่ะ ถ้าเอ่ยถึงมะเขือเทศ เชื่อเลยว่าทุกคนก็ต้องนึกถึงมะเขือเทศลูกโตๆอย่างมะเขือเทศสีดา เพราะเป็นผลไม้ที่นิยมมาประกอบอาหาร แล้วก็เปี่ยมล้นไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ถ้าอยากจะบอกนะคะว่าวันนี้มะเขือเทศราชินีเขาก็มีประโยชน์ไม่แพ้กันเลยค่ะ เชื่อหรือไม่คะว่ามะเขือเทศราชินีหรือมะเขือเทศเชอรี่ เป็นผลไม้ที่เรียกว่ามีประโยชน์มากมาย แล้วก็มีอะไรอยู่ในมะเขือเทศราชินีหรือคะ ใครล่ะคะ จะไปคิดว่าในมะเขือเทศราชินีลูกเล็กๆ จะมีคุณค่าทางอาหารซ่อนอยู่มากมาย เราไปดูกันเลยค่ะว่าในมะเขือเทศราชินีร้อยกรัม จะมีคุณค่าทางโภชนาการอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยนะคะ พลังงานประมาณ สิบแปด กิโลแคลอรี่ แล้วเขาก็มีทั้งคาร์โบไฮเดรต ไฟเบอร์ กลูโคส โปรตีน โซเดียม วิตามิน เอ วิตามินซี แคลเซียม และก็ธาตุเหล็ก มะเขือเทศราชินี สรรพคุณที่มีมากมาย ได้แก่ข้อที่หนึ่ง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ อื้อหือ ผลไม้ที่ฉ่ำน้ำ รสเปรี้ยวอมหวาน ที่มีวิตามินซีอยู่ไม่น้อย ซึ่งช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างเม็ดเลือดขาว ป้องกันหรือกำจัดเชื้อโรค สิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย จึงช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้น ไม่ทำให้เราเจ็บป่วยง่ายได้นะคะ เชื่อไหมคะว่าผู้หญิงเราเนี่ยต้องการวิตามินซีวันละ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม ส่วนผู้ชายก็ต้องการวันละ เก้าสิบ มิลลิกรัม ซึ่งมะเขือเทศราชินีหนึ่งถ้วย เขาจะมีประมาณ สองร้อยสี่สิบ กรัม หรือ สิบสี่ถึงสิบห้า ลูก ก็จะให้วิตามินซีราว แปดสิบ มิลลิกรัม ก็ถือว่าเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายเราในปัจจุบันเลยค่ะ ข้อที่สอง เขาจะช่วยแก้ปวดและก็ต้านการอักเสบ ใครที่เป็นโรคข้ออักเสบ พี่ปลาแนะนำเลยนะคะ ให้กินมะเขือเทศราชินีค่ะ เพราะในมะเขือเทศราชินีจะมีสารไบโอฟลาโวนอยด์และแคโรทีนอยด์ช่วยบรรเทาอาการปวด ลดอาการอักเสบ แล้วก็ชะลอโรคให้ช้าลง ส่วนใครที่ยังไม่ได้เป็นโรคข้ออักเสบ มะเขือเทศราชินีก็สามารถช่วยป้องกันโรคไขข้ออักเสบได้นะคะ เรียกว่ามีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ข้อที่สาม ลดความเสี่ยงโรคร้าย มีมะเขือเทศราชินีนะคะ มีไลโคปีน เชื่อไหมคะว่าเขามีมากเลย และไลโคปีนก็คือสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแคโรทีนอยด์ที่จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆ อันมีสาเหตุมาจากเซลล์ถูกทำลายได้ เช่น โรคมะเร็ง ซึ่งบอกเลยนะว่าคะว่ามีการศึกษามามากแล้ว นอกจากในมะเขือเทศราชินีจะเป็นแหล่งไลโคปีนแล้ว ยังมีสารประกอบฟีนอลิกที่ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง โรคหัวใจและหลอดเลือดได้เป็นอย่างดี โดยจากการศึกษาพบว่าผลของสายพันธุ์ต่อความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระและฤทธิ์การต้านออกซิเดชันของมะเขือเทศราชินี เรียกว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง โรคหัวใจและหลอดเลือดได้ ถ้าเรากินมะเขือเทศราชินีเป็นประจำก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็ง และก็โรคหัวใจได้ด้วย ต้องรีบหามาทานแล้วใช่ไหมคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะ เราแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะมะเขือเทศราชินีมีประโยชน์มากเลย เรียกว่าอร่อยด้วย อย่าลืมหามาทานกันนะคะ นอกจากนี้ยังทำให้ผิวพรรณเราสวยด้วย เดี๋ยวเรามาฟังประโยชน์ของมะเขือเทศราชินีกันต่อเลยค่ะ ข้อที่สี่ แก้ท้องผูกแล้วก็ช่วยให้เราขับถ่ายง่ายขึ้นนะคะ ในมะเขือเทศราชินี เรียกว่าอุดมไปด้วยเส้นใยที่ไม่ละลายน้ำ จึงช่วยทำความสะอาดทางเดินอาหารและช่วยเพิ่มกากอาหาร ทำให้ขับถ่ายสะดวกขึ้น เป็นอาหารที่เหมาะสมกับคนที่มีปัญหาในเรื่องระบบขับถ่ายโดยเฉพาะท้องผูกเป็นประจำ ก็ต้องทานมะเขือเทศราชินีให้ไวเลยนะคะ ข้อที่ห้า ควบคุมความดันป้องกันโรคหัวใจ โพแทสเซียมเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยเป็นเกราะกำบังโรคหลอดเลือดและหัวใจ ซึ่งมะเขือเทศราชินีเป็นแหล่งโพแทสเซียมชั้นดี เพราะมะเขือเทศราชินีหนึ่งถ้วยให้โพแทสเซียมมากกว่า สามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ถ้าเราทานเป็นประจำจะช่วยควบคุมความดันโลหิตให้เป็นปกติและป้องกันโรคหัวใจได้ บอกเลยนะคะว่ามีประโยชน์มาก ข้อที่หก บำรุงสายตา อันนี้นะคะ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ อ่า อันนี้สำคัญเลยค่ะ ถ้าใครอยากมีสายตาดีต้องกินมะเขือเทศราชินี ที่มีสารเบต้าแคโรทีนสูงมาก เรียกว่าช่วยส่งเสริมสุขภาพ วิตามินซี วิตามินอี และเบต้าแคโรทีนในผลไม้ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะคะ ซึ่งในในมะเขือเทศราชินี ก็มีเบต้าแคโรทีนสูงมาก ข้อที่เจ็ด ลดน้ำหนัก มะเขือเทศราชินีเป็นผลไม้ที่คู่ควรกับคนที่กำลังลดน้ำหนักจริงๆ เนื่องจากมีปริมาณน้ำและเส้นใยอาหารมาก กินและอิ่มท้อง คนที่กำลังไดเอทอย่าลืมหามะเขือเทศราชินีมาวางไว้ใกล้ตัวนะคะ หิวเมื่อไหร่ก็จะได้หยิบกินได้สะดวกสุดยอดจริงๆเลย เราเรียกว่ามะเขือเทศราชินีเนี่ยเป็นอาหารหรือผลไม้ที่คนที่กำลังลดน้ำหนักเนี่ยจะต้องคิดอยู่เสมอยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ข้อที่แปดบำรุงผิวพรรณ สาวๆที่อยากมีผิวขาวใสอมชมพูแก้มแดง บอกเลยค่ะ ทานมะเขือเทศราชินี เพราะในมะเขือเทศราชินี มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอวัย ลดริ้วรอย บำรุงผิวพรรณให้สดใสชุ่มชื้น ส่วนคนที่มีปัญหาหน้ามันผิวมันบ่อยๆ ทานมะเขือเทศราชินีนะคะ แล้วก็เรียกว่าทานเสร็จบางส่วนก็มาโปะลงใบหน้าสักพัก จากนั้นค่อยๆล้างออก ทำเป็นประจำทุกเช้าแล้วก่อนนอน ก็จะทำให้หน้าของเราใสไร้ความมันสวยเลยค่ะ ข้อที่เก้านะคะ เราจะบอกเลยว่าป้องกันผมร่วง จะเชื่อไหมคะว่าปัญหาผมร่วงเนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับใครหลายคนเลยค่ะ เพราะส่งผลต่อบุคลิกภาพ นี่ถ้าใครผมร่วงมากๆ อาจถึงขั้นสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง แต่อย่าเพิ่งกังวลไปค่ะ เพราะมะเขือเทศราชินีมีวิตามินเอที่จะช่วยให้สุขภาพผมเนี่ยแข็งแรงขึ้น เพียงแค่เราคั้นน้ำมะเขือเทศราชินีแล้วนำมาสระแทนแชมพูนะคะ ผมของเราก็จะมีสุขภาพดีขึ้น แต่อย่าลืมล้างผมให้สะอาดด้วย ไม่อย่างนั้นแล้วผมจะเหนียวมากเลยนะคะ นี่สำคัญมากๆ ข้อที่สิบบอกเลยนะคะ ช่วงวัยรุ่นเป็นวัยที่ฮอร์โมนกำลังเปลี่ยนแปลง จึงมีปัญหาสิวได้ง่าย แต่ถ้าใครมีมะเขือเทศราชินีอยู่ใกล้ๆตัว ก็ลองหยิบมะเขือเทศเนี่ยมารักษาสิวดู ในมะเขือเทศราชินีจะมีวิตามินอี จึงมีสรรพคุณช่วยรักษาสิวได้ วิธีการก็คือเราเฉือนมะเขือเทศราชินีให้เป็นชิ้นบางๆ แล้ววางไว้บริเวณที่มีสิวขึ้นสักสามสิบนาที แล้วล้างหน้าให้สะอาด เพียงเท่านี้สิวก็จะลดลง ผิวหน้าก็จะชุ่มชื้น มีน้ำมีนวลมากขึ้น เห็นไหมคะ สำคัญจริงๆ โอ้โห พี่ปลาคะ มะเขือเทศราชินีมีประโยชน์อย่างนี้เราก็ต้องทานมากๆ พี่ปลาบอกเลยนะคะ ของทุกอย่างเป็นเหรียญสองด้าน ถ้าเราจะทานอะไรเราก็ต้องทานเป็นพอดี แล้วก็อย่าลืมค่ะ ตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจสุขภาพนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลา เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ อีมะเขือเทศราชินีก็มีข้อควรระวังในการรับประทานไหม มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยค่ะ ข้อควรระวังในการทานมะเขือเทศราชินี ถึงแม้ว่ามะเขือเทศราชินี จะมีประโยชน์มากขนาดไหน แต่ใช่ว่าทุกคนก็จะกินได้นะคะ บางกลุ่มก็ยังทานไม่ได้ คือต้องระมัดระวังในการทานได้แก่ คนที่มีภาวะกรดไหลย้อน คนที่มีภาวะกรดไหลย้อนนะคะ ถ้ากินมะเขือเทศราชินีมากเกินไป จะทำให้โรคกำเริบได้ เนื่องจากมะเขือเทศราชินีมีคุณสมบัติเป็นกรดอ่อนๆ คนที่เป็นโรคไตและผู้ที่มีภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูง คนที่เป็นโรคไตและมีภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูง ไม่ควรกินมะเขือเทศราชินี เนื่องจากมะเขือเทศราชินีมีโพแทสเซียมสูงอยู่แล้ว ถ้าร่างกายขับโพแทสเซียมออกมาไม่หมด จะทำให้ระบบกล้ามเนื้อ ระบบประสาท และก็ระบบหัวใจและหลอดเลือดเกิดความผิดปกติ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวใจที่อาจหยุดเต้นจนเสียชีวิตได้เลยนะคะ อันนี้เราต้องระมัดระวังมากๆ เห็นไหมคะ เราทราบแล้วใช่ไหมคะว่าข้อควรระวังในการทานมะเขือเทศราชินีมีอะไรบ้าง นำไปใช้กัน และดูแลสุขภาพ พี่ปลายังจะบอกเสมอเลยว่าสุขภาพนี่สำคัญที่สุด อย่าลืมและอย่าลืมและอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลากันนะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลานะคะ